สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stock News Update ช่วง Pre-Open Report นะคะ วันนี้พบกันวันจันทร์ที่ สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่กับดิฉันอริยนันท์ สัทธรรมสกุลค่ะ เริ่มต้นเช้าวันนี้นะคะ ก็เป็นวันหยุดในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ แต่ว่าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยยังคงเปิดทำการตามปกตินะคะ ก็เช่นเคยละค่ะ เราไปตรวจสอบดูภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศกันก่อนนะคะ เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาตลาดหุ้นของยุโรปก็ปิดปรับตัวในทิศทางสลับกันทั้งในแดนบวกและแดนลบ เนื่องจากนักลงทุนนั้นขานรับกับความคาดหวังที่ว่าเศรษฐกิจจะฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว แม้จะมีความไม่แน่ใจเกี่ยวกับโครงการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ในยูโรโซนก็ตาม ส่งผลให้ดัชนีดัคตลาดหุ้นเยอรมันค่ะ ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศส ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ และดัชนีฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอน ปิดปรับตัวลดลง ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขณะที่ความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นนิวยอร์กนะคะ เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาดัชนีหลักทั้ง สาม ดัชนีปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ โดยตลาดนั้นได้รับแรงหนุนบางส่วนจากหุ้นเติบโตหรือว่า Growth Stock ที่ก็ปรับตัวขึ้น ขณะที่ตลาดโดยรวมนั้นปรับขึ้นในช่วงท้ายของการซื้อขาย ก่อนที่บรรดาบริษัทจดทะเบียนจะเริ่มรายงานผลประกอบการประจำไตรมาสหนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงสัปดาห์หน้าค่ะโดยดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นที่ระดับ ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และดัชนี NASDAQ ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูน จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากภาวะการลงทุนในตลาดทุนต่างประเทศนะคะไปสำรวจดูทิศทางข่าวสำคัญบนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจฉบับประจำวันนี้กันนะคะเปิดหัวข่าวรอบเช้าวันนี้ค่ะไปดูกันที่กรณีบริษัท JKN Global Media จำกัดมหาชนหรือ JKN ที่เข้าซื้อสถานีทีวีดิจิทัลช่อง New สิบแปด ตามพาดหัวข่าวลีดที่ว่า JKN ควักพันล้านฮุบ New สิบแปด โผล่หนี้เฉพาะกิจ สองจุดสาม พันล้านสร้างกิจรุ่งตั้งไม่ถึงสามเดือนเจ๊แดงรับทั้งเงินแถมเป็นเจ้าหนี้ นายจักรพงษ์จักราจุฑาทิพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการ JKN ก็เปิดเผยนะคะว่าวันที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมา JKN ได้ลงนามซื้อหุ้นสามัญทั้งหมดของบริษัท ดี เอ็น Broadcast จำกัดหรือว่า ดี เอ็น ผู้ประกอบการทีวีดิจิทัลช่อง New สิบแปด จากกลุ่มเหตระกูลที่ก็นำโดยนางประภาเหตระกูลศรีนวลนัทหรือว่าเจ๊แดงจำนวน ห้าสิบ ล้านหุ้นหรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มูลค่า ห้า ล้านบาทและรับโอนสิทธิเรียกร้องในการรับชำระคืนเงินกู้และดอกเบี้ยจากบริษัทสร้างกิจรุ่งจำกัดที่เพิ่งก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาของกลุ่มเจ๊แดงซึ่งก็เป็นผู้ถือหุ้นในสัดส่วน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และเป็นเจ้าหนี้ ดี เอ็น รวมมูลค่ากว่า สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาทโดย JKN นะคะต้องชำระค่าตอบแทนการรับโอนสิทธิเรียกร้องดังกล่าวในจำนวน หนึ่งพันห้าสิบห้า ล้านบาท ทั้งนี้ค่ะการเข้าซื้อช่อง New สิบแปด ครั้งนี้บริษัทได้รับโอนหุ้นจากกลุ่มผู้ถือหุ้นเดิมของ ดี เอ็น และรับโอนสิทธิเรียกร้องในการรับชำระคืนเงินกู้และดอกเบี้ยจากเจ้าหนี้ของ ดี เอ็น เรียบร้อยแล้วจึงทำให้ ดี เอ็น นั้นมีสถานะเป็นบริษัทย่อยของบริษัทค่ะขณะที่แหล่งเงินทุนนั้นมาจากกระแสเงินสดจากการดำเนินงานประมาณ สี่ร้อยสิบ ล้านบาทและใช้เงินสดจากเงินกู้ระยะยาวจากสถาบันการเงิน สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาทรวมถึงมีการผ่อนชำระกับกลุ่มผู้ถือหุ้นเดิม สองร้อย ล้านบาทเป็นระยะเวลา สาม ปี ส่วนการเข้าลงทุนครั้งนี้นะคะคาดว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อสภาพคล่องและเงินหมุนเวียนของบริษัทค่ะขณะเดียวกันการซื้อทีวีดิจิทัล New สิบแปด ยังจะมาช่วยผลักดันให้บริษัทนั้นก้าวสู่การเป็น Content Commerce Company และภายหลังการเข้าซื้อกิจการช่อง New สิบแปด แล้วบริษัทจะมีการเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น JKN สิบแปด ค่ะก็ถือเป็น movement ที่คงจะต้องเฝ้าจับตามองอย่างใกล้ชิดละค่ะเพราะว่านอกจากหนี้ก้อนโตที่ต้องแบกรับมาแล้วก็ยังต้องเจอกับการแข่งขันที่สูงมากของทีวีดิจิทัลในปัจจุบันอีกด้วยนะคะต่อเนื่องไปดูกันที่ความคืบหน้ากับกรณีการนำเข้าวัคซีนโควิด สิบเก้า ของโรงพยาบาลเอกชนตามพาดหัวข่าวรองลำดับที่หนึ่งค่ะ BCH-PR9-THG-EKH ลั่นพร้อมนำเข้าวัคซีนโควิด นายแพทย์เฉลิมหาญพานิชประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบางกอกเชนฮอสพิทอลจำกัดมหาชนหรือว่า บี ซี เอช ในฐานะหนึ่งในตัวแทนสมาคมโรงพยาบาลเอกชนประเทศไทยก็เปิดเผยนะคะว่า เก้า เมษายนที่ผ่านมาได้หารือร่วมกับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเรื่องการจัดหาวัคซีนทางเลือกอีกจำนวน สิบ ล้านโดสเพื่อกระจายให้ครอบคลุมประชากร ห้า ล้านคนโดยสมาคมโรงพยาบาลเอกชนและภาคเอกชนค่ะจะร่วมกันในการจัดหาวัคซีนเพิ่มเติมในทุกยี่ห้อซึ่งก็ต้องพิจารณาวัคซีนยี่ห้ออื่นๆประกอบกันเพื่อกระจายความเสี่ยงก็เชื่อว่าจะได้เห็นโรงพยาบาลเอกชนนำเข้าวัคซีนยี่ห้ออื่นเข้ามาฉีดได้ในเร็วๆนี้ค่ะ ขณะเดียวกันนายภูมิพัฒน์ฉัตรนรเศรษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายการเงินและนักลงทุนสัมพันธ์ บี ซี เอช ก็กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่ามองว่าจะไม่มีการยืดเยื้ออีกเพราะที่ผ่านมารัฐบาลนั้นพูดถึงการอนุญาตนำเข้าหลายครั้งแต่ไม่ได้ให้การสนับสนุนในการออกเอกสารรองรับการจัดซื้อวัคซีนเพราะบริษัทผู้ผลิตวัคซีนต้นทางต้องการใบรับรองหรือว่าจดหมายจากทางรัฐบาลยืนยันในการสั่งซื้อวัคซีนยี่ห้อนั้นๆค่ะซึ่งประเด็นดังกล่าวก็สอดคล้องนะคะกับมุมมองของผู้บริหารจากทางบริษัท พี อาร์ ไนน์ ที เอช จี แล้วก็ อี เค เอช ที่ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่ารัฐบาลนั้นพูดมาหลายรอบแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการนำเข้าวัคซีนโดยโรงพยาบาลเอกชนแต่ก็ไม่มีความคืบหน้าใดๆหลังจากยื่นเอกสารขอใบอนุญาตต่างๆไปแล้วค่ะก็ดูจากยอดผู้ติดเชื้อรายวันที่ยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเชื่อว่าวัคซีนทางเลือกของโรงพยาบาลเอกชนก็คงจะเป็นทางออกนะคะในการที่จะกระจายวัคซีนให้ครอบคลุมคนไทยทั้งประเทศได้ทั่วถึงและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะสลับไปดูกันที่แนวโน้มผลประกอบการของบริษัทปูนซีเมนต์ปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนหรือว่า SCC ตามพาดหัวข่าวลำดับที่สามค่ะ SCC ซื้อเป้าสูง สี่ร้อยห้าสิบ บาทลุ้น คิว หนึ่ง กำไรโตสนั่น เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ บริษัทหลักทรัพย์ Trinity ประเมินนะคะว่าผลการดำเนินงานในไตรมาสหนึ่งปีนี้ของ SCC จะมีกำไรสุทธิ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้น เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน ที่มีกำไรอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท และเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อน ที่มีกำไรอยู่ที่ แปดพันสี่สิบเจ็ด ล้านบาทโดยกำไรนั้นดีขึ้นในทุกธุรกิจ โดยเฉพาะปิโตรเคมีที่โดดเด่นมากที่สุด จากเรื่องของปริมาณขายที่เพิ่มขึ้นค่ะ มาอยู่ที่ราวๆ สี่แสนเจ็ดหมื่น ตัน และส่วนต่างราคาหรือว่าสเปรดที่ปรับเพิ่มขึ้นจากไตรมาสสี่ของปีที่ผ่านมาเป็น แปดร้อย เหรียญสหรัฐต่อตันทางนี้ก็ประเมินนะคะกำไรก่อนหักดอกเบี้ยภาษีค่าเสื่อมราคา และค่าตัดจำหน่ายหรือว่า อี บิด้า นั้นจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาท เพิ่มขึ้น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน และเพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อนค่ะรวมถึงธุรกิจปูนซีเมนต์และวัสดุก่อสร้างก็เริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวได้ดีขึ้น อย่างไรก็ตามนะคะยังคงประมาณการกำไรในปีนี้อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนที่ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย สี่สิบสี่ ล้านบาทค่ะ พร้อมกับกำหนดคำแนะนำซื้อด้วยราคาเป้าหมายหุ้นละ สี่ร้อยสามสิบ บาท ขณะที่บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเอ็งประเทศไทยค่ะ ก็ประเมินว่า SCC ซึ่งจะประกาศผลประกอบการไตรมาสหนึ่งปีนี้ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน คาดว่าจะมีกำไรโดดเด่นและเติบโตอยู่ที่ระดับ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท เพิ่มขึ้น แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน และเพิ่มขึ้น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อนนะคะ พร้อมกับกำหนดคำแนะนำซื้อเช่นเดียวกัน ด้วยราคาเป้าหมายอยู่ที่หุ้นละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทใหญ่นะคะที่นอกจากจะมีความมั่นคงแล้ว ก็ยังคงเดินหน้าสร้างการเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วค่ะ และก็คงจะต้องมาติดตามดูกันนะคะ ว่าผลประกอบการไตรมาสแรกของปีนี้ ที่จะออกมาในไม่ช้าจะเป็นไปตามที่มีการคาดการณ์กันไว้หรือไม่นะคะต่อเนื่องไปดูกันที่ความเคลื่อนไหวของทางบริษัทปตท.จำกัดมหาชน หรือว่า พี ที ที ตามข่าวลำดับที่สี่ค่ะ พี ที ที ตั้งรับสถานการณ์พม่า สั่งชะลอลงทุนคลัง แอล เอ็น จี นายอรรถพล ฤกษ์พิบูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ พี ที ที เปิดเผยในการประชุมผู้ถือหุ้นสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะว่าจากสถานการณ์ความไม่สงบในเมียนมาขณะนี้ ปตท.ได้จัดตั้งทีมเพื่อติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และเตรียมแผนสำรองไว้รับมือ แม้ว่าขณะนี้ยังไม่มีผลกระทบต่อการทำธุรกิจของกลุ่มปตท.มากนักโดยธุรกิจสำรวจและขุดเจาะปิโตรเลียมของทางบริษัทปตท.สำรวจ และผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือว่า พี ที ที อี พี ยังคงจัดส่งก๊าซได้ตามปกติค่ะขณะที่ธุรกิจน้ำมันของบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ โอ อาร์ ปัจจุบันเปิดสาขาร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนประมาณ ห้าถึงหก สาขา และอยู่ระหว่างการก่อสร้างคลังน้ำมันและคลังก๊าซปิโตรเลียมเหลวหรือว่า แอล เอ็น จี ซึ่งการก่อสร้างนั้นคืบหน้าไปแล้วกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ และก็อาจต้องชะลอการลงทุนไว้ก่อน จนกว่าสถานการณ์นั้นจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ ส่วนแผนการดำเนินงานปีนี้นะคะ ปตท.เตรียมพร้อมเข้าสู่ธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้า หรือว่า อี วี มากขึ้น ปัจจุบันมีการจัดตั้งทีมเป็น อี วี Value Chain เพื่อเข้าไปดูการลงทุน อี วี แบบครบวงจร รวมทั้งบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชน หรือ จี พี เอส ซี ก็มีการจัดตั้งโรงงานแบตเตอรี่ G-Cell ที่มีการใช้เทคโนโลยี Semi Solid Cell แรกของประเทศไทย จากโรงงานผลิตหน่วยกักเก็บพลังงาน ที่มีกำลังการผลิตเฟสแรกอยู่ที่ สามสิบ เมกะวัตต์ชั่วโมงซึ่งก็ได้รับการผลิตแบตเตอรี่ก้อนแรกออกมาแล้ว และหากว่าเป็นที่ตอบรับเป็นอย่างดี จะมีการขยายผลผลิตอย่างแพร่หลายต่อไปด้วยนะคะ ก็ดูแล้วแม้ว่าสถานการณ์ทางการเมืองในเมียนมายังคงเข้มข้นแล้วก็รุนแรง แต่ว่าปตท.ก็ยังสามารถรับมือแล้วก็วางแผนในการต่อยอดธุรกิจอื่นๆ เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งต่อไปได้แล้วค่ะต่อเนื่องไปดูกันที่แผนการร่วมมือกันในการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าที่ก็คาดว่าเร็วๆนี้นะคะ เราจะได้เห็นรถแท็กซี่ไฟฟ้าในประเทศไทยมากขึ้น ตามพาดหัวข่าวลำดับที่ห้าค่ะ อี เอ ร่วมพัฒนาแท็กซี่ไฟฟ้าส่ง NEX นำเข้ารถบัสซันลอง นายสริงคารสุทัศน์ชูโตประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเอเชียแคปจำกัดก็เปิดเผยนะคะว่าล่าสุด เก้า เมษายนที่ผ่านมาได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างบริษัทกับ สี่ พันธมิตรยักษ์ใหญ่ก็ได้แก่บริษัท เอส ซี จี Chemical จำกัด บริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนหรือ อี เอ บริษัท Summit Auto Body Industry จำกัด และบริษัท Microsoft ประเทศไทยจำกัดค่ะเป้าหมายร่วมกันก็คือในการพัฒนารถยนต์รับจ้างสาธารณะหรือว่ารถแท็กซี่ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าและเทคโนโลยีอัจฉริยะต้นแบบภายใต้ชื่อของ แคป อี วี ด้านนายคณิตศรีวชิรประภาประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Next Point จำกัดมหาชนหรือว่า Next เปิดเผยนะคะว่าบริษัทมั่นใจว่าผลประกอบการปีนี้จะพลิกกลับมามีกำไรหลังปีที่ผ่านมาขาดทุนสุทธิอยู่ที่ สองร้อยสิบสี่ ล้านบาทโดยปัจจุบันค่ะบริษัทอยู่ระหว่างปรับโครงสร้างโดยเปลี่ยนจากธุรกิจผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์มาเป็นธุรกิจยานยนต์อย่างเต็มรูปแบบโดยการร่วมทุนกับบริษัทสยามสแตนดาร์ดเอเนจีจำกัดซึ่งดำเนินธุรกิจนำเข้ารถบรรทุกโดยสารและการให้บริการซ่อมบำรุงรถบรรทุกคนโดยสารยี่ห้อซันลองจากจีนรวมถึงทาง อี เอ ซึ่งก็มีความเชี่ยวชาญในด้านของแบตเตอรี่ยานยนต์โดยมีเป้าหมายสำคัญก็คือการก้าวเข้าสู่ตลาดยานยนต์พลังงานไฟฟ้านั่นเองนะคะก็ถือว่าปัจจุบันมีคำสั่งผลิตจากลูกค้าที่รอไว้แล้วประมาณ สี่ร้อย คัน แล้วก็คาดว่าจะทยอยส่งมอบได้ช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมของปีนี้ละค่ะก็เป็นที่น่าจับตานะคะว่าการทยอยส่งมอบรถยนต์ไฟฟ้ารถแรกนั้นจะหนุนให้ผลประกอบการของทั้งสองบริษัทเติบโตขึ้นมาได้เพิ่มมากขึ้นอีกมากน้อยเพียงใดนะคะปิดท้ายข่าวรอบเช้าวันนี้ค่ะด้วยแนวโน้มความเคลื่อนไหวราคาหุ้นบริษัท SINGER ประเทศไทยจำกัดมหาชนหรือ SINGER ที่วันนี้ก็จะมีหุ้นเพิ่มทุนเข้ามาซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เป็นวันแรกตามพาดหัวข่าวลำดับที่หกค่ะ SINGER ไม่กระทบลูกหุ้นเข้าเทรดวันนี้กำไร new high เป้า สี่สิบหก บาท ผู้สื่อข่าวก็รายงานนะคะว่าวันนี้หุ้นเพิ่มทุนของ SINGER จำนวน สามสิบหกล้านหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า หุ้นจากการแปลงสิทธิ์ใบสำคัญแสดงสิทธิ์หรือว่า Warrant หนึ่งจำนวน แปดล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า หน่วยราคาแปลงอยู่ที่ เจ็ด บาทต่อหุ้นค่ะรวมถึง Warrant สอง อีกจำนวน ยี่สิบเจ็ดล้านห้าแสนเจ็ดร้อยเก้าสิบ หน่วยราคาแปลงอยู่ที่หุ้นละ สิบสี่ บาทจะเริ่มเข้ามาซื้อขายโดยมีจำนวนหุ้นเพิ่มจากเดิมเป็น สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หุ้น ด้านนายเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมนะคะรองกรรมการผู้อำนวยการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสก็ระบุค่ะว่าวันนี้อาจมีแรงซื้อเข้ามายังหุ้น SINGER หลังหุ้นปรับตัวลงมามากแล้วในช่วงที่ผ่านมาซึ่งหากดูจาก upside จะเกินกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจึงมั่นใจว่าจะมีการซื้อกลับขณะที่บริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินค่ะก็แนะนำซื้อหุ้น SINGER ด้วยราคาเป้าหมาย สี่สิบหก บาทต่อหุ้นโดยมีมุมมองบวกนะคะจากสินเชื่อรถทำเงินที่จะเติบโตอย่างมีนัยสำคัญ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนรวมถึงยอดขายสินเชื่อเช่าซื้อก็เติบโต ยี่สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก็มีคุณภาพสินทรัพย์ที่แข็งแรง เอ็น พี แอล มีแนวโน้มลดลงต่อเนื่อง ส่วนบริษัทหลักทรัพย์ เค ที บี เอส ที ค่ะ ก็ประมาณการกำไรสุทธิของ SINGER ปีนี้ไว้ที่ หกร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากสินเชื่อที่ขยายตัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ก็มีรายงานด้วยนะคะว่านักลงทุนรายใหญ่พอร์ตหลายหมื่นล้านอย่างเซียนฮงหรือว่านายสถาพรงามเรืองพงศ์ผู้ถือหุ้น SINGER จำนวน สิบเจ็ดล้านแปดแสนหุ้นหรือว่าราวๆ สามจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือไว้ในพอร์ตเหมือนกัน โดยเซียนฮงเข้ามาซื้อหุ้น SINGER ด้วยการทยอยเก็บในกระดานช่วงไตรมาสสี่ของปีที่ผ่านมาค่ะ ก็สำหรับ SINGER เองนะคะยังถือเป็นอีกหนึ่งหุ้นที่ทั้งบรรดาโบรกเกอร์รวมถึงนักลงทุนให้ความสนใจเป็นอย่างมากละค่ะ คงจะต้องมาจับตาดูกันนะคะว่าวันนี้ราคาหุ้นจะเคลื่อนไหวไปในทิศทางใดภายหลังจากมีลูกหุ้นนั้นเข้าซื้อขายกันวันนี้เป็นวันแรกค่ะนี่ก็เป็นทิศทางข่าวสำคัญบนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจฉบับประจำวันนี้นะคะ ส่วนช่วงต่อไปค่ะไปเจาะลึกทุกแง่มุมของการลงทุนกันได้ในรายการข่าวหุ้นเจาะตลาดเราติดตามได้นะคะทางคลื่นวิทยุ หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์และช่องทางของข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีเป็นต้นไปค่ะ ช่วงนี้ดิฉันและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Kaohoon TV Online กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน